สวัสดีครับป้าเลขที่ดินสองแควนะครับวันนี้ขอนำเสนอที่นาสีสวยแปลงตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนทองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่ตรงนี้นะครับถ้าคุณมาจากถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองหกตรงข้ามกับวัดตาลสุวรรณนะจะมีซอยนะครับจะมีซอยอ่าคล้ายๆกับตรงนั้นจะมีร้านอาหารหรือร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับคุณเลี้ยวตามเลาะตามคลองชลประทานมาเลยนะจากนู้นมาถึงนี่ประมาณสองกิโลนะครับห่างจากถนนอ่า ถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตตรงนั้นไม่ไกลนะครับถ้ามาทางตรงนะแต่ว่าแนะนำว่ามาเลาะตามคลองมาเนี่ยจะเป็นถนนดินอย่างเงี้ยนะครับจะโอเคกว่านะครับ ติดกับ ตรงโน้นนะสังเกตดูมีบ้านคนอยู่เห็นไหมฮะตรงนั้นนะแนวมีบ้านคนอยู่ระยะตรงนั้นคือหมู่บ้านล่มโพนะครับหมู่บ้านล่มโพตรงซอยตาลสุวรรณจากนู้นมานี่เนี่ยไม่ไกลเลยนะครับโซนตรงนั้นมีไฟฟ้ามีประปาแต่ตรงนี้ยังไม่มีนะครับตรงนี้ยังเป็นที่นาอยู่นะแล้วก็แนวตรงนู้นครับ เห็นป้ายเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นคือตรงแยกบิ๊กซีนะครับตรงแยกเรือนแพนะเนี่ยที่เห็นป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยห่างจากตรงแถวแถวตรงแยกบิ๊กซีหรือแยกเรือนแพไม่ไกลเลยนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นแนวทุ่งนาแล้วก็จะมีถนนเราเรียกว่าโครงการชอหนึ่งนะครับเป็นถนนกว้างสามสิบเมตร ที่เป็นถนนตัดผ่านจากตรงแยกเรือนแพเพื่อที่จะเชื่อมต่อมาตรงแยกประโดกนะครับเป็นโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรนะบริเวณถนนตรงนั้นจะอยู่แนววิ่งนาที่สองตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะเขาเขาปักหลักเขตไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าโครงการยังมาไม่ถึงนะครับตอนนี้เนี่ยโครงการถนนกว้างสามสิบเมตรเนี่ยมาถึงตรงแนววัดสสี่เหลี่ยมบริเวณตรงนู้นนะครับตรงนั้นเห็นตึกอยู่ตรงนั้นคือตึกท็อปแลนด์นะครับแล้วตรงนี้มองเห็นหมดเลยนะแล้วตรงนั้นก็จะเห็นแนวแนววิวภูเขานะครับ ตรงนั้นเป็นแนวแนวเขาเขาฟ้านะฮะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นบริเวณอำเภอวังทองจะเห็นชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าในกล้องนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าถ้าเผื่อคุณมาเห็นเนี่ยเห็นเป็นรูปอ่าเห็นอะไรต่างๆชัดเจนมากแปลงที่ดินที่ผมจะประกาศขาย ถัดจากแปลงนี้ไปหน่อยนึงนะครับแนวแปลงนี้เป็นหน้าแปลงนะครับอ่าถ้าคุณสนใจซื้อก็ขายด้วยนะแต่ว่าแนวแปลงที่ผมจะประกาศขายนะไปมีเสาอยู่นะเสาต้นที่หนึ่ง ถัดไปเป็นเสาต้นที่สองตรงนั้นเลยคือแนวแปลงที่ผมจะประกาศขายพื้นที่หกไร่สองงานกว่านะครับอ่าจะเข้านะครับวิธีการเข้าเนี่ยเข้าตรงบริเวณ ขนานคันคลองนี้ก็ได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้รกพอสมควรต้องใช้แมคโครเคลียร์ถึงจะรถเข้าได้นะครับแนะนำว่าเนี่ยเข้าถนนตรงนั้นก็ได้นะถนนคันคลองนะขับรถตรงไปจะไปถึงหน้าแปลงที่ดินเดี๋ยวผมไปสรุปคลิปหน้าแปลงที่ดินแล้วผมจะบอกให้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นตรงนี้เนี่ยผมจะพาดูแนวแปลงที่ดินโดยสังเขปอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมแนวแปลงที่ดินนะครับ อันนั้นคือแนว แนวท้ายแปลงนะ แนวท้ายแปลง ส่วนแปลงที่ดินที่ผมจะประกาศขายคือข้างในเนี่ย สังเกตดูเนี่ยมีเสาเสาต้นที่หนึ่ง คือเสานี้นะฮะมีเสานี้นะ แล้วก็ถัดไปต้นที่สองตรงโน้นนะครับ แนวเสาต้นที่สองตรงนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยไล่ไปตรงนั้นเลยนั่นแหละฮะทั้งหมดเป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยม หน้ากว้างหกสิบสองเมตรนะฮะ สวยครับแปลงนี้ใช้ได้เลยเอาติดคลองชลประทานนะครับ แนวคลองชลประทานก็คือแนวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายหรือว่าสรุปท้ายคลิปให้ชมให้ดูบริเวณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนบริเวณตรงนู้นนะครับนะเห็นป้ายอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่าป้ายตรงนั้นคือบริเวณแถวบิ๊กซีนะครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็บริเวณแถวแถวนี้นะครับ เอ่อก็จะเป็น โรงแรมมิลากูล โรงแรมมิลามาลากูลก็อยู่แถวแถวประมาณนู้นนะครับ แล้วก็ท็อปท็อปแลนด์ก็อยู่แถวแถวประมาณนู้นนะ แต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวผมถ่ายสรุปแล้วผมจะอ่าถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันให้ดูตรงนี้ก่อนฮะเออตรงนี้เนี่ยเนี่ย โอเคครับใช้ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจไงก็ลองดูนะครับ เหมาะที่จะ อ่าซื้อเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดนะครับ หรือว่าคุณจะทำเป็น สวนเกษตรก็ได้นะ ใช้ได้เลยแปลงเนี้ยนะครับไฟฟ้าประปานะฮะยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ว่าโครงการในอนาคตมาแน่นะฮะเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยนะครับ หลาย ๆ ที่นะครับ ก็ถูกอ่าในทุนนะ ในทุนได้กว้านซื้อแปลงใหญ่ๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในทุนเนี่ยเขาซื้อกว้านแปลงใหญ่ๆไว้แสดงว่าเขามองเห็นอนาคตว่าบริเวณแถวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับ ที่พัฒนาต่อยอดได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณซื้อเก็บเอาไว้ด้วยนะ ผมว่าโอเคเลยนะน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปให้ชมแล้วกันนะครับ สรุปท้ายคลิปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมพาไปดูแนวแปลงที่ดินที่เห็นภาพรวมตรงนั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่หน้าแปลงที่ดิน ตรงนี้เป็นถนน เป็นถนนคันคลองนะครับ ตรงนี้คือคลองชลประทาน เอส อาร์ ซี เนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็ถัดตรงนี้ไปหน่อยนะ จะมีเสาทาสีเหลืองอยู่ตรงนั้นคือแนวเขตแปลงที่ดินเนี่ยฮะ แนวที่เป็นต้นข้าวสีเขียวนั่นยาวไปนู่นเลย แล้วตรงตรงนู้นมีเถียงนา มีต้นไม้ใหญ่ ตรงนั้นเป็นสระนะครับ สระเนี่ยประมาณสองงาน แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกไร่สองงานกว่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าคุณไม่สะดวกเข้าเนี่ย จริงๆถนนตรงเนี้ยคันคลองฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเข้าได้ เพียงแต่ว่ามันรกต้องเอาแมคโครเคลียร์ถึงจะเข้าได้ ตรงนี้เนี่ยเขาโล่งแล้วเพราะว่ารถเขาเข้าออกสะดวก คุณก็ไปทำเรื่องขออนุญาตทำ สะพานผ้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้ามเข้าไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะ ซื้อเก็บไว้เป็นมรดกตกทอด หรือว่าซื้อเก็บเก็งกำไรนะฮะหรือว่าคุณจะทำเป็นสวนเกษตรก็ได้ เพราะว่าบริเวณแถวนี้เนี่ยต่อไปเป็นที่แห่งอนาคตเลยนะครับ มีอนาคตแน่นอน เพราะว่า หลายๆที่บริเวณแถบเนี้ยนะฮะนายทุนซื้อแปลงใหญ่เอาไว้ค่อนข้างเยอะแถวเนี้ยเปลี่ยนมือเกือบหมดแล้วนะครับ นายทุนซื้อไว้ขนาดนี้แสดงว่าในอนาคตมันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆนะผมไม่กล้าฟันธงว่าเป็นยังไงแต่ว่าจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้คุณขอตำแหน่งพิกัด Google ผมได้นะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่ ต่อไปเจริญแน่นอนนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะอยู่ใกล้ๆกับถนนโครงการ สามสิบเมตรที่ผมบอกแหละที่ว่ามาจากแยกเรือนแพนะครับที่เชื่อมต่อไปแยกประโดกตรงเลี่ยงเมืองฝั่งทางที่เหนือนะครับก็คือผ่านบริเวณแถวนี้นั่นเองนะฮะถัดตรงนั้นไปหน่อยก็เป็นวัดสัตว์สี่เหลี่ยมตรงนู้นไปก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าออกโอเคแล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยสวยมากๆเลยราคาเนี่ยจับต้องได้อยู่นะครับตอนนี้ในอนาคตไม่แน่นะฮะอาจจะเหมือนแถวทางท่าทองหรือแถวทางหนองฝาทางนู้นเนี่ยราคาจับต้องยากมากเพราะว่าราคาสูงสุดๆเลยตรงนี้ในอนาคตต่อไปก็สูงขนาดนั้นแน่นอนนะตอนนี้คุณมีทุนทรัพย์คุณรีบซื้อรีบคว้าไว้นะฮะ เก็งกำไรไว้ตรงนี้โอเคแน่นอนนะฮะไงสนใจติดต่อมาตามนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ตามครับ